ได้เสริมดวงชะตา ต่อหน้าพระพุทธต่อหน้าครูอาจารย์อันศักดิ์สิทธิ์ พระวยทัศน์ เจ้ากรุงปาลี สถิตยาย แม่พระคงคา แม่พระพาย พ่อพระเติม พระฟ้ากาจามัน อย่าต่อทอด ปัจจุบันนี้ ถ้าตกทอดถึงลูกหลาน กรรมเวรนั้นหาย อย่าต่อทอด อย่าต่อ วันตามโมแดง ในเรือนในร่าง
ขันนะครับ ใช้ใบมะยม7ก้านนะครับ ถ้าใครไม่มีใบมะยมก็ใบทับทิมนะครับ หรือว่าจะเป็นดอกไม้กำๆก็ได้นะครับ ก็เหมือนในกุฏิเนี่ยครับ ไล่จากข้างในออกมาข้างหน้านะครับ ก็เดินไปด้วยพูดไปด้วยนะครับ ก็บอกว่าสิ่งชั่วร้ายที่อยู่ในบ้านในช่องนี้เอาออกไปเถิดนะครับ เอาสิ่งที่ไม่ดีออกหมดแล้วพรมเข้านะครับ
ฮัลโหล
เวลาพรมเข้าก็ยืนหน้าประตูบ้านไม่ต้องเดินเข้าไปนะครับ ถ้าวันนี้กลับไปดึกก็ไม่ต้องทำนะครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยทำก็ได้ พิธีตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวเขาเข้าฝันเองนะครับ เสร็จแล้วไปปล่อยปลาได้เลยครับ ดอกบัวดอกไม้ก็ไปลอยน้ำได้เลยนะครับ แล้วก็คนที่แจ้งชื่อตักไหมอยู่ก่อนมีอยู่2ท่าน
ฮัลโหลเดี๋ยวบัตรปลาและปลาที่เจ้าหน้าที่ด้านหน้าเลยค่ะเดินพ้นบันไดเลี้ยวซ้ายเลยนะคะใครที่สั่งปลาไหลปลาดุกนะคะที่ตัดไฟเข้าไปหาหลวงพ่อก่อนของเราอธิษฐานแทนที่เราทำแทนด้วยนะคะเลย
เราดี
ร่วมทำบุญสร้างซ้ายมือเลยค่ะคุณพี่รอก่อนเราต้องสวดอีกรอบหนึ่งคนที่มียกลูกนะคะ จบปัจจัยถวายหลวงพ่อได้เลยนะคะที่บาทด้านหน้าเลยค่ะ คุณพี่ที่มียกลูกเรารอห้องซ้ายเลยค่ะเดี๋ยวหลวงพ่อต้องสวดอีกรอบหนึ่ง ซ้ายมือเลยค่ะ ซองกฐินนะคะ รับเพิ่มไปมากกว่า10ชุดก็ได้นะคะชุดหนึ่งอาจจะมี10ซองนะคะจะ50ซอง100ซอง เดี๋ยวกราบลาหลวงพ่อขยับไปใกล้ๆเลยจ้ะใกล้ๆเลยนะคะก้มหัวลงเลยอย่าลืมรับน้ำมนต์ด้านหน้าเลยค่ะ ทำบุญสร้างหอฉันหอสวดมนต์นะคะจบปัจจัยถวายหลวงพ่อได้เลยนะคะที่บาทด้านหน้าเลยค่ะ เลย
เราดี
ร่วมทำบุญสร้างซ้ายมือเลยค่ะคุณพี่รอก่อนเราต้องสวดอีกรอบหนึ่งคนที่มียกลูกนะคะ จบปัจจัยถวายหลวงพ่อได้เลยนะคะที่บาทด้านหน้าเลยค่ะด้านนอกนะคะแล้วก็ท่านใดที่ทำพิธีแทนคนอื่นนะคะเรียนหลวงพ่อด้วยอนุมนต์ไปเผื่อเขาด้วยนะคะทำแทนคนอนุมนต์ไปด้วย แล้วก็เบอร์โทรที่วัดนะวันนี้มืดยังไม่ต้องทำก็ได้นะคะ อยู่ข้างในไหมคะที่จะดูเลิกถอยรถนะคะ
มาจากไหนครับ สระบุรีแล้วกลับเลยไหมครับเนี่ย มากี่ครั้งแล้ว
นอกโบสถ์เดี๋ยวตามหลวงตาเข้าไปเลยค่ะ
อ๋อครั้งแรกทำเพราะว่า
ถอยรถใช่ไหม
ดีขึ้นใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวใครจะดูเลิกเติมรถถอยรถปลูกบ้านสร้างบ้านนะคะใครจะเช่าวัตถุมงคลมาบูชาได้นะคะ
วันนี้โชคดีนะ ถูกหวยแล้วกลับมาอีกนะ โอเค ขอบคุณมากชื่ออะไรนะครับ อ๋อแจ๋วเลย ยิ้มมาพี่มาไหนครับพี่
มาจากโคราชครับ
โคราชกลับเลยฮะ
ครับ
กี่ชั่วโมงถึงครับเนี่ย
โอ้ยังไม่กลับครับคืนนี้นอนอ้อมใหญ่
เที่ยวที่นี่ก่อนนะ
ครับครับอ้อมใหญ่
เอาละครับขอบคุณมากครับผมโชคดีครับ
ครับ
ยิ้มไว้นะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนิตยาค่ะ
พี่นิตยามากี่ครั้งครับ
มา3 ครั้งได้แล้วค่ะ
3 ครั้งแล้วถูกหวยมา3ครั้งแล้ว
ค่ะ ลูกสาวถูก
อ๋อครั้งนี้กลับไปถูกอีก
ค่ะ
นะครับ
มา
แหมโชคดีจริงๆเลยได้มารอดบทไหมครับ
รอดค่ะ
รู้สึกยังไงครับ
อ๋อก็รู้สึกดีขึ้นนะจ๊ะ
อ๋อวันนี้มาทำพิธีหลวงพ่อเป็นไงครับพ่อใจดีไหม
ใจดี
ใจดีนะครับวันนี้ขอให้โชคดีนะครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ได้เรื่องหรือยังคะ
พี่ลืมเข้าไปดูครับชื่อพี่อะไรครับ ชื่ออะไรครับ
พุ่มค่ะ
มาจากที่เดียวกัน
ค่ะ
ที่ไหนพี่
โคราช
โคราชบ้านเอง นะครับไปโคราชต้องกินหมี่โคราชนะครับ มากี่ครั้งแล้วครับ
เพิ่งมา
เพิ่งมาครั้งหนึ่งครั้งแรกกลับไปถูกหวยเลย
ถูก
ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับยกขึ้นนิดนึงครับโอเคครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อหยงค่ะ
คุณหยกใช่ไหมมาจากไหนครับผม
ดาวคะนองค่ะ
ดาวคะนองมากี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่2แล้วครั้งแรกมา
ครั้งแรกมาเพราะว่ามีคุณน้าแนะนำมาค่ะ
อ๋อแล้วโอเคไหมครับ ประสบความสำเร็จ
ค่ะก็
หรือว่า
กลับไปก็มีอะไรดีๆเข้ามา
ถูกหวยป่ะฮะ
เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ
อ๋อครับวันนี้แล้ววันนี้ทำไป เรื่องอะไรครับ
ครั้งนี้ก็เลยอยากมาอีกครั้งอยากให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอะค่ะ
พิธีของหลวงพ่อเป็นไงครับนานไปไหม
ไม่นานนะคะสำหรับหยง
เข้มขลังเนาะโอ้ไม่เคยได้ยินที่อื่นมาก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะวันนี้
ดีค่ะศรัทธาในตัวหลวงพ่ออยู่แล้ว
มากี่ท่านครับวันนี้
3ค่ะ
3ใช่ไหมวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พิเศษแล้วเหรอ
นะที่ได้ไม่ดีป่าต้องไปเอาสองมาใช่ก็บางก็ ปะพัทยาด้วย โฮเบยด้วย
รับไปเลยครับ
แล้วก็รจนาไทยรัตน์ด้วย
ครับผมใส่กล่อง หลวงพ่อมาพายก่อนนะ นี่ไปนะครับ น้องอะไรนะพี่ลืมแล้ว
ชื่อแป้งค่ะน้องแป้ง
น้องแป้งเนาะ โอเคเรียกแป้งง่ายกว่านะชื่อจริงพี่เรียกยาก
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอแป้งโชคดีนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับอย่างหนึ่งก็คือ
แม่ประพายแม่ประเพลิง
การยกลูก
เจ้าฟ้าอากาศ
นะครับให้หลวงพ่อ
บัดนี้ข้าพเจ้า
อย่างเป็นแค่เป็นพิธีนะครับ
บรรพบุรุษสังหาร
ยกแค่ชื่อนามสกุลเท่านั้นเอง
บูรพาจารย์ท่านว่า
วันเดือนปีเกิด แล้วก็หลวงพ่อจะอนุญาตให้
ข้าพเจ้ามีบุตรจองบุตร บุตรจองบิดามารดา
ลูกหลานของท่านนะครับ
บัดนี้ข้าพเจ้า
จับไปเลี้ยงได้เป็นปกตินะครับ
ผู้เป็นบิดามารดา
จะไม่เกเรเลย จะไม่ดื้อจะไม่
ชื่ออะไรบอกไปเลยตัวเรา
เจ็บป่วย
ข้าพเจ้า ได้กล่าวนามบิดามารดาแล้ว